สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก่อนไปชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
แดดยามเช้าสีทอง สาดส่องลงบนหมู่บ้านเล็กๆ ชายขอบป่าดงลึก ตีนภูเขาไฟเก่า ภูหลุมเพลิง หมู่บ้านนี้ดูเงียบสงบในยามปกติ แต่ระยะหลังๆ บรรยากาศกลับตึงเครียดผิดปกติ เสียงลือของชาวบ้านเริ่มหนาหูขึ้นทุกวันว่า หมูป่าฝูงใหญ่ลงมากินข้าวโพดตอนกลางคืน กัดกินแบบไม่เกรงกลัวไฟส่อง หรือเสียงปืนเฝ้าไร่เลยแม้แต่น้อย เช้าวันนั้น ผู้ใหญ่ประเสริฐ ผู้ใหญ่บ้านร่างหนา อายุเฉียด60เดินมาหน้าบ้านพรานทศ พร้อมกลุ่มชาวบ้าน3-4 คน ทุกคนสีหน้าหนักใจเหมือนกันหมด เขายกมือไหว้พรานทศ ซึ่งกำลังเหลาไม้สำหรับทำหลักค่าย ทศ ปีนี้หมูป่ามันแรงกว่าทุกปีวะ ผู้ใหญ่ประเสริฐเริ่มต้นเสียงหนักๆ พรานทศเงยหน้าขึ้น ชายวัยกลางคนผิวกร้านแดด ผมเริ่มแซมขาว แต่สายตาคมเหมือนเหยี่ยว เขาวางมีดลงแล้วหันมามองทุกคน มันลงมากินอีกแล้วเหรอผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่พยักหน้าแล้วถอนหายใจ ไม่ใช่แค่มา มันเหมือนบุกทำลาย มากินเป็นแถบ ข้าวโพดสองแปลงโดนขุดจนพื้นเป็นหลุมเหมือนมีไถ ผ่านเข้าไปทั้งคืน ได้ยินเสียงมันคำรามด้วย แปลกๆ เหมือนหมูป่าทั่วไป แต่มันใหญ่กว่า หญิงชราที่มาด้วยพูดเบาๆ สั่นๆ เมื่อคืนฉันเห็นแสงไฟวาบๆในป่าด้วยนะ เหมือนเงาอะไรสักอย่างใหญ่ๆ เดินผ่านท้ายไร่น่ะ พรานทศนิ่ง แววตาครุ่นคิดเล็กน้อย เขารู้ดีว่า ภายในป่าที่เชื่อมถึงภูเขาไฟเก่านั้น ไม่ใช่ป่าแบบที่คนธรรมดาจะเข้าเล่นๆได้ พื้นที่กว้าง ลึก เงียบ และซ่อนอะไรไว้เยอะ ผู้ใหญ่ประเสริฐเอ่ยต่อ พวกเราหว่านพกเองช่วยจัดการทีเถอะ ไม่งั้นพวกชาวไร่คงอดตายกันหมด ขณะนั้นเสียงฝีเท้าดังจากด้านหลังบ้าน พรานเม่น หนุ่มวัย20 กว่า ใส่เสื้อคอกลมเปื้อนดิน เดินออกมาพร้อมปืนคู่ใจ จัดการหมูป่าก็แค่สบายๆผู้ใหญ่ ไม่ต้องกังวลหรอก ทศหันไปดุลูกน้องทันที อย่าพูดพล่อยเม่น หมูป่าที่ลงกินข้าวโพดหมู่บ้านนี้ ไม่ใช่แค่ตัวสองตัว ปีที่แล้วตายไปก็มี อย่าอวดเก่ง เม่นยักไหล่แต่ไม่ได้เถียงต่อ สองพรานเดินตามผู้ใหญ่ และชาวบ้านไปยังไร่ข้าวโพดที่ถูกทำลาย แดดเริ่มขึ้นสูง เสียงลมพัดใบข้าวโพดดังแกรกแกรกแต่ภายในไร่กลับดูเหมือนเกิดพายุเมื่อคืน ลำต้นข้าวโพดและดินถูกคุ้ยจนเป็นวงกว้าง พรานทศย่อตัวลงแตะดิน นี่ไม่ใช่รอยคุ้ยของหมูป่าธรรมดา มันแรงมากกว่าปกติเป็น2 เท่า เขาชี้ไปยังรอยเท้าเป็นปื้นใหญ่ ดูนี่สิ ขนาดรอยเท้าเท่าแขนคนเลย ผู้ใหญ่ส่ายหน้า นั่นแหละที่พวกเรากลัว หมูป่าธรรมดามันไม่ใหญ่ขนาดนี้ เม่นเดินสำรวจต่อ แล้วเจอรอยลากยาวๆลงไปในป่า เขาปัดเศษหญ้าออก แล้วเอามือวัด เหมือนมันลากอะไรหนักๆกลับเข้าไปในดง หรือมันลากศพหมูที่มันกัดตาย ชาวบ้านทุกคนเงียบ หน้าซีด หนึ่งในนั้นพูดเบาๆ หรือไม่ก็ลาก คน เม่นหัวเราะหมั่นไส้อะนา อย่าคิดมาก มันก็แค่หมูใหญ่ตัวหนึ่งแหละ แต่ทศไม่หัวเราะ เขามองไปที่ป่าเงียบงัน ซึ่งมีหมอกบางๆลอยครุ่นจากดิน เหมือนมีไอร้อนผุดขึ้นจากดินเป็นช่วงๆ ทศรู้ดีว่า นี่คือเขตที่ชาวบ้านเรียกว่า ป่าชั้นนอกของภูหลุมเพลิง ป่าที่ได้รับไอร้อนใต้ดินจากภูเขาไฟเก่า ที่ยังไม่ดับสนิท สัตว์ในป่านี้จึงมีพฤติกรรมแปลกกว่าป่าทั่วไป ก่อนกลับหมู่บ้าน หญิงชราคนเดิมเดินเข้ามาจับแขนพรานทศ เสียงแกเบาและสั่น พ่อทศ ได้ยินกันมาหลายสิบปีแล้วนะ ว่ามีเจ้าป่าที่สิงอยู่แถวปล่องเก่า มันหวงพื้นที่ของมัน คนที่เข้าไปบางครั้งก็ไม่กลับมา ทศยิ้มอ่อนๆให้ป้ามีน อะไรที่ทำให้คนเดือดร้อน เราต้องจัดการ ผมกับเม่นระวังตัวเสมอ ไม่ต้องห่วงครับ เม่นยืนฟังอยู่ข้างๆ ผมไม่เชื่อเรื่องผีเจ้าป่าล็อก มีแต่หมูป่าตัวโตๆนั่นแหละ หญิงชราส่ายหน้า เอ็งยังเด็ก เอ็งไม่รู้หรอกว่าในป่ามันมีอะไรมากกว่าเราเห็น ทศหันไปปรามลูกน้องเสียงเข้ม อย่าประมาท ไม่ว่าเป็นสัตว์จริง หรือเรื่องลี้ลับ เราต้องนับถือทุกอย่างในป่า รุ่งเช้าวันต่อมา อากาศเย็นกว่าทุกวัน เมื่อลมจากเทือกเขาพัดลงมา สองพรานเริ่มต้นภารกิจตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างดี พรานทศสะพายเป้ผ้าใบเก่าๆใส่กระสุน น้ำ อาหารแห้ง และชุดปฐมพยาบาล พรานเม่น แบกปืนลูกซองคู่ใจ ก้าวฉับๆ อย่างกระตือรือร้น เหมือนรอเวลานี้มานาน ไร่ข้าวโพดอยู่เงียบสงัดผิดปกติ ผืนดินยังอุ่นๆจากแดดเมื่อวาน แต่รอยเหยียบและคุ้ยของหมูป่าโผล่ชัดเจนรอบๆ ทศหยุดที่ชายป่า ย่อตัวลงมองรอยเท้าบนดินสีแดงเข้ม เมื่อคืนมันลงมาอีก ดูรอยใหม่พวกนี้สิ ยังสดอยู่ เม่น ดีเลยท่านพี่ รอยยังไม่ทันเย็น เราตามไปไม่นานก็คงเห็นตัวมัน ทศมองหน้าเม่นนิ่งๆ เหมือนจะเตือนให้ใจเย็น แต่ไม่พูดอะไร เพราะรู้ดีว่าในป่าคำสอนบางอย่างต้องเจอเองถึงจะรู้ เมื่อพ้นแนวไร่เข้าไปไม่กี่ก้าว บรรยากาศเปลี่ยนทันที แม้จะเป็นเวลาเช้า แต่ใต้เรือนยอดไม้สูงใหญ่กลับมืดและชื้น ใบไม้หนาทึบคล้ายปิดกั้นแสง แถมลมอุ่นๆพัดสวนมาเป็นระยะเหมือนลมหายใจจากใต้ดิน กลิ่นแปลกๆลอยมากับสายลม กลิ่นกำมะถันอ่อนๆ ผสมกับกลิ่นสาบสัตว์ เม่นเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ป่าธรรมดาอย่างที่คิด ทศหยุดอีกครั้ง ตรวจสอบรอยเท้าที่พาเข้าไปลึกขึ้น รอยเท้าหมูป่าหลายขนาดปะปนกัน บางอันเป็นรอยเล็ก แต่มีรอยหนึ่งใหญ่เท่าฝ่าแขนคน และลึกกว่าปกติ เหมือนสัตว์หนักไม่ต่ำกว่า100 กิโลกรัม เม่น มันต้องใหญ่กว่าหมูป่าทั่วไปชัวร์ๆผมนี่อยากเจอแล้วสิ ทศ อย่าใจร้อน มันรู้ว่าเราตาม ดูนี่สิ ทศชี้ไม้ล้มที่ลำต้น เหมือนถูกกระแทกอย่างแรง เปลือกไม้แตกเป็นรอยยาว กว้างเท่ากระเดือกคน ทศ หมูป่าทั่วไปชนต้นไม้นี่ไม่เป็นแบบนี้ เม่น หรือมันเป็นหมูเจ้าป่าอย่างที่ชาวบ้านว่า ทศไม่ตอบ แต่สีหน้ามีความกังวลแฝงอยู่ ยิ่งเดินลึกเข้าไป ดินก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นแดงจัด มีบางจุดคล้ายเถ้าถ่านเก่า บางพื้นที่ยังอุ่นจนเม่นเผลอถามออกมา นี่มันยังร้อนจากภูเขาไฟจริงเหรอพี่ พื้นมันเหมือนมีเตาถ่านอยู่ใต้ดินเลย ก็ภูเขาไฟนี่มันยังไม่ดับสนิท ไอน้ำกับไอร้อนมันผุดขึ้นมาบ้างบางจุด เห็นไหมควันจางๆนั่น เม่น มองตามเห็นไอร้อนลอยขึ้นจากพื้นดินเป็นคลื่นบางๆ บรรยากาศดูเหนือจริง จนแม้แต่คนไม่กลัวอะไรอย่างเม่นอย่างรู้สึกขนลุก ไม่นานก็พบรอยการต่อสู้หญ้าแหว่งเป็นวงกว้าง ดินกระจายเหมือนมีสัตว์หลายตัววิ่งชนกัน แต่ที่ทำให้สองพรานหยุดคือ รอยเลือดคล้ำๆเป็นทางยาวไปยังลำห้วยด้านหน้า เม่น รีบเดินนำ รอยเลือดแบบนี้น่าจะเป็นหมูตัวเล็กโดนลากแน่เลย แต่พอทศเดินตามไปหยุดตรงขอบลำห้วย เขาชี้ไปยังโขดหิน มีรอยเล็บยาว3 รอย ขูดหินเป็นรอยลึก ไม่ใช่ลักษณะเล็บหมูป่าที่มีตีนกลมและสั้น มันยาวและเฉียง เหมือนสัตว์คล้ายหมู แต่ผิดรูป ทศขมวดคิ้ว มันไม่เหมือนสัตว์ทั่วไปเลยเม่น ถึงจะใช้จมูกและเท้าเหมือนหมู แต่เล็บมันคมกว่าปกติอีกมาก เม่นเริ่มนิ่งลง เริ่มรู้สึกถึงคำว่าอาถรรพ์ตามที่ชาวบ้านเล่า เมื่อเริ่มบ่าย ทศตัดสินใจหยุดพักตั้งค่าย ลำห้วยนี้ให้เสียงน้ำไหลสม่ำเสมอ แต่ทว่าต้นไม้รอบๆกลับเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง ราวกับสิ่งมีชีวิตแถวนั้นหลบซ่อนจากบางอย่าง ทศก่อไฟด้วยฟืนแห้ง เมนนั่งลับมีดพระอยู่ข้างๆ แต่สายตาคอยมองรอบป่าตลอดเวลา พี่ทศ นี่มันเงียบเกินไปนะ เหมือนทั้งป่ามันกลัวอะไรสักอย่าง ทศตอบเบาแต่ชัด ใช่ ธรรมชาติจะเตือนเราว่ามีตัวใหญ่อยู่ใกล้ ลมวูบหนึ่งพัดผ่าน กลิ่นสาบสัตว์เหมือนงอดเดียวกับตอนเช้าโชยเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แรงขึ้นและมีกลิ่นตลบเหม็นแปลกๆคล้ายกลิ่นไหม้รวมอยู่ด้วย ทศจับปืนแน่น เม่น คืนนี้เองเฝ้ายามก่อนละกัน ระวังทุกอย่าง อย่าเชื่อว่ามันเป็นหมูธรรมดา เม่นพยักหน้า แต่ในใจแอบรู้สึกตึงเครียดผิดปกติ แม้จะเป็นคนเลือดร้อน แต่ครั้งนี้ความมืดของป่าดูเหมือนมีสายตาบางอย่างจับจ้องอยู่ตลอดเวลา พอดวงอาทิตย์ลับขอบเขา ความเงียบในป่าก็ยิ่งทึบตัน จนเสียงหายใจของตัวเองดังชัด เม่นนั่งเฝ้ายาม มือถือไฟฉาย ดวงตาจับทุกความเคลื่อนไหว เวลาผ่านไปไม่นาน ได้ยินเสียง กรุบ กรับ กรุบ กรับ เหมือนสัตว์ตัวใหญ่กำลังเดินเหยียบกิ่งไม้แตกทีละกิ่ง เม่นลุกขึ้น หันไฟฉายไปยังความมืด เสียงหายวับเหมือนเจ้าของเสียงรู้ตัว จากนั้นเสียงวิ่งอ้อมค่ายจากอีกด้าน เร็ว หนัก ไม่น่าจะเป็นสัตว์ทั่วไปแน่ๆ เขาเริ่มเหงื่อตก ไฟฉายส่องไปเจอเพียงเงาทึบๆพุ่งผ่านหลังพุ่มไม้ เหมือนเงาของหมูป่า แต่ใหญ่เท่าวัวโตๆ เงานั้นผ่านไปรวดเร็วเกินกว่าจะเล็งปืน เขากลืนน้ำลาย พี่ทศ ผมว่าเจอแล้ว ทศที่นอนหลับตาอยู่ลุกขึ้นทันที เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากหลังค่าย ไม่เหมือนหมูป่าธรรมดา มันหนัก ทุ้ม เหมือนเสียงที่มาจากอกสัตว์ใหญ่มาก ทศมองไปรอบๆด้วยสายตานักล่าที่ช่ำชอง ก่อนพูดช้าๆแต่หนักแน่น คืนนี้เราคงไม่ได้นอนแล้วแหละเม่น เงาปริศนาเริ่มวิ่งวนค่ายด้วยความเร็วสูงขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นไหม้ลอยอบอวนขึ้นมากับสายลม บอกชัดเจนว่า สิ่งที่ตามหาอยู่ใกล้จนแทบจะแตะถึง แต่ในเงามืด มันกำลังจับตาสองพรานอยู่ก่อนแล้ว
รุ่งเช้าวันต่อมา ฟ้าหม่นเทาเหมือนมิลางร้าย สองพรานตื่นขึ้นหลังจากคืนที่แทบไม่ได้หลับ เสียงวิ่งวนรอบค่ายเมื่อคืนยังติดหู เม่นตื่นมาใต้ดวงตาคล้ำๆ แต่ในแววตายังมีไฟแห่งความอยากพิสูจน์ ส่วนทศดูสงบเหมือนเดิม แม้จะรู้ว่าคืนนี้อาจเผชิญสิ่งหนักกว่าเมื่อคืน หลังทานอาหารเช้าเสร็จ ทั้งคู่ตัดสินใจกลับไปที่ไร่ข้าวโพด เพื่อสร้างห้างสำหรับคอยดักยิง เพราะรู้ดีว่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไร มันต้องลงมากินอีกแน่ พื้นที่ที่เลือกปลูกห้าง เป็นมุมที่มีทางสัตว์เดินผ่านชัดเจน ด้านล่างคือร่องดินที่ถูกขุยจนกลายเป็นหลุมลึก ต้นข้าวโพดที่เหลืออยู่ถูกกัดกินจนเหลือแต่ก้าน ทดวัดระยะและเริ่มตัดไม้ เสียงพร้าฟันไม้ดังสม่ำเสมอ เม่นช่วยผูกเชือกทำคานรองและเสริมค้ำยัน เม่นพูด เมื่อคืนมันตัวใหญ่มากพี่ทศ ผมเห็นเงาแบบไม่ผิดแน่ เอ็งเห็นแต่เงา อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเป็นสัตว์อะไร แต่กลิ่นมันแปลกมาก เหมือนกลิ่นดินเผา นั่นแหละที่ต้องระวังที่สุด เมื่อห้างเสร็จ ทั้งคู่ปีนขึ้นไปทดลองนั่ง จากมุมนี้เห็นพื้นที่โล่งหน้าไร่ได้กว้าง แสงแดดเช้าสะท้อนบนดินสีแดงที่ไหม้เป็นหย่อมๆ ทำให้ไร่นี้ดูเหมือนถูกเผาแบบบางส่วน ทดมองไปรอบๆก่อนพูดเบาๆ ป่าแถวนี้กำลังเปลี่ยนไป มันเหมือนมีตัวอะไรเดินวนอยู่ใต้ดิน เม่นกลืนน้ำลาย เขาจำได้ดีว่าเมื่อคืน พื้นกระท่อมสั่นเบาๆราวกับมีสัตว์หนักวิ่งข้างใต้จริงๆ พอฟ้าเริ่มคล้อยบ่าย ป่ารอบไร่กลับเงียบวิปริต ไก่ป่าไม่ขัน แมลงไม่ร้อง มีเพียงเสียงลมลากใบข้าวโพดดังแกลกๆสองพรานนั่งบนห้างเฝ้ารอ เมฆสีเข้มลอยมาปกคลุมเหมือนป่าถูกกลืนทีละน้อย ในเวลาไม่นานหมอกสีขาวขุ่นเริ่มลอยจากพื้นดินขึ้นมา เม่นมองลงล่างแล้วชะงัก พี่ นี่มันไม่ใช่หมอกธรรมดานะ มันขึ้นมาจากดินเหมือนไอร้อนเลย ตรงนี้เป็นพื้นที่ใกล้ทางเดินไอร้อนจากภูเขาไฟเก่า ระวังไว้ สัตว์บางตัวไวต่อความร้อน มันจะออกหากินตอนอากาศเย็นแบบนี้ คำพูดของทศยังไม่ทันจบดี เสียงฮูมต่ำๆแบบหมูป่า แต่หนักแน่นดังก้องจากป่าด้านหลัง เม่นเงื้อมือคว้าปืนทันที ทศยกมือขึ้นห้าม อย่าพึ่ง ข้าบอกแล้วว่ามันฉลาด ในหมอกขาว เสียงต้นไม้กระแทกกันดังปั้ง จากนั้นตามมาด้วยเสียงหมูร้องหลงทุ่ง กรีดเหมือนมีหมูหลายตัวกำลังตกใจสุดขีด เสียงวิ่งหนีซ่าๆของฝูงหมูป่าปกติเริ่มดังใกล้เข้ามา เงาดำหลายเงาโผล่ออกจากแนวป่า เป็นหมูป่าขนาดปกติ ตัวละราวๆ 50-70 กิโลกรัม พวกมันวิ่งหนีแบบตื่นกลัวสุดชีวิต บางตัวเลือดอาบ บางตัวมีรอยไหม้เป็นพื้นบนหลัง รอบๆมีไอร้อนลอยตามออกมาด้วย เม่นตะโกนเบาๆด้วยความตกใจ หมูป่าโดนอะไรล่ะเนี่ย ทำไมหลังมันไหม้แบบนั้น ทศขมวดคิ้วนั่น มีของใหญ่กว่ามันกำลังล่าอยู่ในป่า เจ้าของอาณาเขตตัวจริงกำลังขับไล่หมูตัวอื่นออกไป เสียงปะทะดังอีกครั้ง คราวนี้เหมือนอะไรหนักมากกระแทกต้นไม้จนสะเทือนถึงห้าง หมอกหนาขึ้น หมอกจนมองไม่เห็นพื้นด้านล่าง ไอร้อนทำให้ลมหายใจอุ่นขึ้นผิดปกติ เม่นเหงื่อซึมทั้งที่อากาศเย็น มือกำปืนแน่นแต่ยังไม่กล้ายิงเพราะมองไม่เห็นตัว ในจังหวะที่หมอกบางลงเสี้ยววินาที ทศเห็นเงาตัวหนึ่งอยู่หลังแถวข้าวโพด มันใหญ่กว่าวัว สูงเกือบถึงเอวคน ขนสีดำมีประกายแรงตามลำตัวเหมือนลูกไฟ จากด้านใน เม่นเห็นเช่นนั้นถึงกับอ้าปาก พี่ นั่นมัน ทศจับไหล่เม่นกดลงให้หมอบ อย่าเพิ่งยิง มันยังไม่รู้ว่าเราบนห้าง แต่เงานั้นไม่โผล่มาเต็มตัว คงแค่ตรวจพื้นที่แล้วก็ถอยหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงกลิ่นสาบสัตว์ผสมกลิ่นไหม้ที่แรงขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากฝูงหมูป่าปกติหนีหายไป ทั้งป่าก็ตกอยู่ในความเงียบที่หนักจนเหมือนมีอะไรทับ เม่นพูดเบาๆ มันไม่ลงมากินคืนนี้หรือพี่ ทศส่ายหน้า มันกำลังไล่ล่าคู่แข่ง หมูตัวอื่นที่เข้ามาในเขตมัน เจ้าป่าต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน ลมเย็นพัดพาไอควันจางๆผ่านหน้าข้าวโพดที่ก้านแห้งถูกเผาเป็นจุดเล็กๆ เหมือนมีบางอย่างเดินลากตัวผ่านมัน เม่นเริ่มเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการล่าหมูป่าตามสัญญาจ้างแล้ว ทศเองก็เริ่มจับกลิ่นอันตรายที่สะสมเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมง ไฟฉายในมือเม่นสั่นเล็กน้อย ทศเอ่ยด้วยเสียงต่ำแต่ชัดเจน คืนนี้เราเห็นแต่เงา แต่พรุ่งนี้มันคงออกมาดีกว่านี้ เม่นหันมามองพี่เลี้ยงของตน ดีกว่านี้ หมายถึงมันจะใกล้กว่าเดิมใช่ไหมพี่ ทศตอบเพียง ใช่ แล้วมันอาจมาหาเราเองด้วย ลมเย็นพัดพาเสียงคำรามต่ำจากลึกในป่า เสียงที่ทำให้ทั้งห้างสะเทือนเบาๆ เสียงของสิ่งที่จะเผชิญหน้าในไม่ช้า หมูไฟ เจ้าป่าแห่งภูเขาไฟเก่า
รุ่งเช้าหลังคืนที่ปะทะ พรานทศกับพรานเม่น ตัดสินใจไล่ตามรอยเท้าเลือดของมันไปให้ถึงที่สุด เพราะรู้ดีว่าถ้าปล่อยให้มันหนีไป มันจะกลับมาลุยลานข้าวโพดของหมู่บ้านอีกแน่นอน แต่รอยเท้าคราวนี้พาพวกเขาเข้าไปยังเนินหินภูเขาไฟเก่า ที่ชาวบ้านเล่าไว้ว่าเป็นเขตต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ หลังเพราะปรมาจารย์สมัยก่อนเคยเตือนว่า ของเก่าใต้ดินมันยังไม่หลับ กลิ่นกำมะถันค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆตามทาง อากาศเริ่มอุ่น เหมือนเดินเข้าใกล้ไฟอะไรสักอย่าง รอยเลือดของหมูป่านนำไปสู่โพรงขนาดใหญ่ที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุม พรานทศก้มลงดูรอยเท้าก่อนจะพูดเสียงต่ำ เมน มันไม่ได้เข้ามาตามธรรมชาติว่ะ มันเหมือน ถูกอะไรสักอย่างลากเข้าไป พรานเม่นหน้าเสีย พี่อย่าพูดแบบนั้นดิ ผมเริ่มเสียวหลังละ ข้างในโพรงนั้น เงียบสนิทเหมือนป่าทั้งผืนหยุดหายใจ พอทั้งคู่ย่างเท้าเข้าไปในโพรง ผืนดินสั่นเบาๆ เหมือนไหวตัว เสียงลมแผ่วๆวิ่งวนอยู่รอบตัว ราวกับมีใครกระซิบ กลับไป มันไม่ใช่เรื่องของมนุษย์ พรานทั้งสองชะงัก แต่ยังเดินต่อ ภายในโพรงมีแท่นหินสีดำสนิท ถูกสลักลวดลายโบราณ ส่วนกลางมีซากหมูป่านตัวเดิมนอนตายแน่นนิ่ง เลือดแห้งกรำติดหิน แต่ที่ทำให้ทั้งคู่ขนลุกคือ บนซากหมู มีเงาร่างสูงใหญ่สีดำยืนก้มหน้าอยู่ ราวกับกำลังทำพิธีบางอย่าง มันค่อยๆเงยหน้า เผยให้เห็นดวงตาแดงลึกเหมือนถ่านที่กำลังคุอยู่ เสียงมันแหบต่ำ สัตว์ป่านี้เป็นของข้า พวกเจ้ามาทำลายเขตเฝ้าภูเขาไฟของข้า พรานเม่นถอยหลังแทบล้ม พี่ทศ ผมว่าไม่ใช่คน พรานทศจับปืนแน่น กูรู้ พรานทศยิงเตือนหนึ่งนัด เสียงปืนดังสนั่นทั่วโพรง แต่ร่างนั้นไม่กระเทือน ไม่แม้แต่กระยับ มันเดินเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ทีละก้าว จนพื้นสั่นตาม พรานทศตะโกน เม่น วิ่งโว้ย แต่ไม่ทัน รอบข้างมีหินก้อนเล็กๆลอยขึ้น ราวกับถูกแรงลึกลับดึง โพรงเริ่มเอ็นเหมือนกำลังจะพังลงมาทั้งหลัง พรานทศสังเกตเห็นด้านหลังแท่นหิน มีไหดินภูเขาไฟโบราณ ปากไหแตกร้าว ส่งควันร้อนออกมาไม่หยุด เขาตะโกนว่า ของนี้แหละ มันคือที่อยู่ของไอ้ตัวนั้น พรานเม่นถามเสียงสั่น แล้วเราต้องทำไงพี่ ทศตอบสั้นๆ ทำให้มันแตก ทั้งสองวิ่งหลบก้อนหินที่ลอยว่อน ก่อนช่วยกันใช้ปืนกระแทกไหอย่างแรง จนกระทั่ง เพ่ง ไหแตกเป็นเสี่ยงๆ ขวัญไฟสีแดงพุ่งขึ้นฟ้า เงาดำนั้นกรีดร้องเสียงดังลั่นโพรง ก่อนจะสลายไปเหมือนขวัญโดนลมพัด โพรงทั้งโพรงสั่นแรงขึ้น ใบหญ้านอกปากโพรงปลิวกระจาย กลิ่นกำมะถันกลายเป็นควันร้อนเหมือนลมหายใจสุดท้ายของภูเขาไฟที่เพิ่งถูกปลุก พรานทั้งสองรีบวิ่งออกมาอย่างสุดแรง เศษหินตกตามหลังเหมือนฝนหิน ผืนโพรงทรุดหวบลงเป็นปล่องลึก พอทั้งคู่กระโดดพ้นออกมา ปากโพรงก็ปิดตัวลงทันที ราวกับไม่มีอะไรก่อน สองพรานหอบหายใจแรง ใบหน้าเต็มไปด้วยเขม่าวดินภูเขาไฟ พรานเม่นหัวเราะเสียงสั่น พี่ทศ ผมสาบานเลย ต่อไปใครมาจ้างล่าหมูป่าใกล้ภูเขาไฟ กูไม่เอาแล้วนะ พรานทศนั่งลงกับพื้น เออ ครั้งเดียวในชีวิตก็เกินพอ เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านดีใจที่ทั้งสองปลอดภัย หมูป่าที่เคยทำเสียหายก็เงียบหายไปหมด เหมือนเหตุการณ์เมื่อคืนคือจุดสิ้นสุดของมัน แต่พรานทศกับพรานแม่น ไม่เคยเล่าเรื่องในโพรงให้ใครฟังอีกเลย เพราะรู้ดีว่า บางอย่างในภูเขาไฟนั้นไม่ได้ตาย มันแค่หลับไปอีกครั้ง และมันจะไม่ตื่น ตราบใดที่มนุษย์ไม่ไปรบกวนเขตของมันอีก
ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องราวจนจบ หากชอบแนวเล่าเรื่องผี เรื่องลี้ลับ ตำนานสยอง อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเงาพระจันทร์ ได้นำเสนอเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ